สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ
คะเราเกือบตกเครื่องค่ะ เพราะว่า flight บิน delay
ทุกคนเราเกือบตกเครื่องอะเราวิ่งมาแบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่ไหนนะ ตั้งแต่รอกระเป๋า
การบินไทย
ตอนนี้
วิพีพี
เราก็ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์แทน ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปเข้า gate นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ก็สาม
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ไต้หวันเลยนะคะ
อยากกินอ่ะ มา
ตอนนี้เราก็กำลังจะไป
ไปแล้ว อยากได้น้องแขนเป็ดอ่ะ
แล้วเราก็มาถึงสนามบินเถาหยวนแล้วนะคะทุกคนเราผ่านตมมาแล้วเรียบร้อย ฮัลโหล หนูจ๊ะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
อากาศน่านอนมากค่ะ
ตอนนี้นะคะ บรรยากาศอยู่ที่กี่องศาคะ
เจ็ดองศา
ยี่สิบเจ็ดป่ะ ตอนนี้แบบอากาศแบบบรรยากาศแบบฝนจะตกนะคะทุกคน
แต่ทำไมตอนเดินลงมา
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนดีนะ แผนเรามีอยู่ว่าไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเราคิดออกแล้วค่อย เดี๋ยวไปเจอกันที่ไทเป เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ นี่นะคะ รีวิวห้องที่เรามาพักเที่ยวหรูมากเวอร์แม่ ย่านซีเหมินนะคะย่านซีเหมิน
โทรทัศน์เราเปิดเราเปิดโทรทัศน์ดูกันเถอะแบบร้องเพลงกันก่อนซ้อมคอ
นี่นะคะ ถ้าทุกคนมา แนะนำย่านซีเหมินนะคะ นี่นะคะ ดูห้องน้ำสวยหรูมากแม่
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเด้อ
อ่ะทุกคน
จะบอกว่ามีไม้นะ ถูกยาซ้ายยังไงคะ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงถนนตลาดซีเหมินนะคะทุกคน ใครมาไต้หวันมาได้นะคะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดซีเหมินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวเราจะไปหาคน
่
เอ้ยทำไมหน้าวาเป็นงั้นนะ <laughs> ผมนี่นะคะ อีกคนไม่ได้สนใจอะไรเราเลย ตลาดซีเหมินค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะทุกคนแล้วก็เป็นย่านช็อปของไต้หวันนะคะทุกคน
ก็ไปดู gift shop
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อน
ไปซื้อ ใช่ใช่เราไปหาชานมไข่มุกก่อนใช่
เราต้องไปกินชานมไข่มุกก่อน อุ้ยเราจะไม่ดูของร้านรองเท้าอะไรเลยเหรอ
ของอันนี้
อุ้ย
อุ้ยสวยมากตรงนี้สวยมากเลยทุกคน
เอ้ยเราเราจะลาหาร้านชานมอยู่ตรงไหนอะ
ใช่
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปหาของกินนะคะ
หาร้านชานม อุ้ยมีแต่ของน่ากินอ่ะอยากกินอ่ะ
ใช่ของน่ากินเยอะมากทุกคน
ของช็อปของกินเยอะมาก
นี่ไงของมาก
ไป อยากเข้าไปดู Pop Mart อะ
เข้าไปดู Pop Mart ไหม
เคยได้ค่ะ
เราจะไม่เข้าวัดทรงวัดจันทร์หรอ กินอย่างเดียวเลย
เออ
ไปค่ะทุกคน เอา
ชานมไข่มุกป้าไปซื้อชานมไข่มุก
งานเดี๋ยวเราจะไปหาร้านชานมไข่มุกกัน
แต่ตอนตอนนี้หิวมากของกินเยอะมาก
หิวมาก ใช่ของกินเยอะมาก อันนี้ถ่าย story อย่างเดียวเลยค่ะ
สวัสดีครับไอคนนี้ไอคนนี้ น้องยูทูบ
ฝากกดติดตาม YouTube ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วย
เค้กที่ไหนอะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ซีเหมือนเราเข้าร้าน gift shop แล้วเรียบร้อย ดูนะคะ ตอนนี้ในบอกจะไปหาชานมกินไง
อยากอยากได้นั้นอ่ะอยากได้โฟมล้างหน้า
เข้าร้าน gift shop เรียบร้อย เข้าร้าน gift shop เรียบร้อย ไหนดูดิว่าราคามันต่างจากบ้านเราไหม
อันนี้นะสิบเก้าบาททุกคนไปตับ
หรอ
ถูกมาก
เออ ถูกกว่าบ้านเรานะ แต่เราอยากกินชานมอะแล้วเราก็อยากกินข้าวด้วย นี่ค่ะทุกคนมันก็จะมีของ gift shop นะ ของเล็กๆน้อยๆจะรีวิวให้ดู น่ารักมากร้านน่ารักมากจริงร้านน่ารักมากจริง
ล้างหน้า
เอาซื้อไปตุนไว้ดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราจะอยู่เที่ยวอีกหลายวัน นี่คือโยเกิร์ตปะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ถ่ายไงดีวะ เราเรารู้แล้วเราจะแต่งหน้ามายังไงมันมีเอฟเฟกต์ด้วยดิพวกนี้เขาใส่อะไรกันอ่ะ
อุ้ยผม ลมแรงมาก
A few moments later.
อ่าตอนนี้นะคะ เราก็เจอร้านชานมไข่มุกเรียบร้อยแล้ว เรามาชิมกันว่าร้านนี้จะอร่อยไหมทุกคนนี่ดูนะพิกัดร้าน หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
สั่งแล้วไป
โอ้ย
ร้อยหกสิบห้าบาท
เดี๋ยวมารอชิมกันว่ามัน
สามแก้ว
จะอร่อยแค่ไหนกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วทุกคน
ถ้าไม่ได้กินแสดงว่ามาไม่ถึงไต้หวันนะ
ใช
เพ่ราะฉะนั้นต้องลองอร่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน บรรยากาศย่านซีเหมินที่แบบว่าวัยรุ่นนะคะ ไต้หวันมาเดินกัน feel เหมือนฮงแดเวอร์อะ
หนาวอยู่นะดีนะเอาเสื้อแขนยาวมา
อันนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเข้าฤดูหนาวของบ้านเขานะคะ อากาศจะอยู่ที่ประมาณกี่องศา
คงจะไม่ได้เห็นแล้วหรอผมฉันคงจะได้ทำผมร้อนแล้วแหละสาวผมคงจะไม่ทันแล้วกลับไป
อากาศกี่องศาคะ
น่าจะประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศาอุ้ยยี่สิบหกองศา
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย นี่นะคะ เหมือนอยู่ในห้องแอร์เวอร์
ใช่เย็นมาก
นี่ค่ะบรรยากาศ
ชีสเค้ก
สวยมาก ตอนนี้เราก็
โตบาที่สุดแล้ว รอบนี้
ยืนรอชานมไข่มุก
ใช่
อยู่ เราสั่งไปสามแก้วนะคะ
ทุกคนถ้าถ้าได้ชาถ้าได้ชานมไข่มุกเราก็เอามา
แบบหวานมากแบบหวานแบบหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้อย่างนี้กันเนาะอืม
ใช่ไหม
หิว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้แล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ค่ะ สามแก้ว
ของเราอันนี้ อันนี้เลสต้า
ตอนนี้เราก็ได้ชานมไข่มุกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
Standard ที่เขาสั่ง
แสดงหลังของพี่ ของพี่
อันไหน standard
Standard อันนี้
โอเคปะ
อ่ะ ตอนนี้ก็งงนี่นะคะ เราได้ชานมมาแล้วเรียบร้อย นี่นะคะทุกคน
เรามาถ่ายกันอย่างนี้ก่อนบุมแมลงบุมแมลง
ได้เวลาเรียบร้อย
พาไปรอ
เฮ้ย รอกินตั้งนานหน่อยแกะชิมดิ
แป๊บนึง
เป็นไงบ้างรสชาติ
ยังไม่ได้แกะชิมเลยค่ะของเต็มมือ
ได้มาแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวไปหาที่นั่งต่อกินกันเถอะ
ไปนั่งไหนอะไป เดี๋ยวเราก็
ไปตามหาของกินอีกกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามหาก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับที่พักใช่ไหม ให้ทุกคนเดี๋ยวเราเดินหาของกินเพิ่มก่อน เดี๋ยวไงเรามาอัปเดตอีกต่อไปนะคะ
อุ๊ยหลงตัวที
A few moments.
ตอนนี้เราก็ได้ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกินเป็นข้าวผัดแล้วก็นี่นะคะทุกคน ร้านนี้นะคะหกสิบหกสิบห้าบาทใช่ปะ เช็ค อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวมาเจอกันที่พักนะคะ บ๊ายบาย